เราคนไทยพุทธ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันไม่ตกเป็นเครื่องมือมารกันได้แล้ว ไม่ใช้สินค้าโจรที่มีตาฮาลาล มีแต่อย.อย่างเดียวก็พอ เพราะรายได้จากฮาลาลกินเสบียงจากไทยพุทธเรา เลิกโง่ เลิกปัญญาอ่อน หาเงินให้มาร ให้โจรใช้กันได้แล้ว เงินไทยกลับมาฆ่าคนไทยด้วยกัน เราเป็นคนไทย ต้องฉลาดรอบรู้ ฉลาดรู้เท่าทัน พวกพญามาร อย่าโลกสวย มาสนับสนุนสินค้าที่ไม่มีตาฮาลาลกันได้แล้ว สินค้าตาฮาลาลไม่บริสุทธิ์ ไม่ชอบด้วยธรรม ผิดศีลข้อ2 ฉ้อฉล อยู่ในอวหาร13 ใน 25 อย่าง เป็นโทษแก่พระสงฆ์ผู้รับประเคนหรือผู้รับถวายอย่างแน่นอน เราคนไทยพุทธตื่นกันได้แล้ว มาสนับสนุนสินค้าที่ไม่มีตาฮาลาล สินค้าที่อาตมาวางอยู่ข้างหน้าเนี่ยอาตมาไปเจอ ได้พบมาและพิจารณาด้วยเหตุและผล เป็นสินค้าที่ไม่มีฮาลาลจริงๆ อาตมาก็เลยส่งเสริม ไม่ใช่จะส่งเสริมเฉพาะสินค้าบริษัทนี้บริษัทเดียว อาตมาส่งเสริมสินค้าทุกชนิดทุกประเภทของผู้ประกอบการในไทยที่ไม่มีตาฮาลวงหรือตาฮาลาลนั่นเอง ภูมิปัญญาของคนไทยสมุนไพรไทย อันนี้รู้สึก ดู ชื่ออะไร เป็นภาษาอังกฤษซะด้วย ปรัชชีรีโววัน ปรัชชีรีโววัน นี่เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ไม่มี เราไทยพุทธสมควรที่สนับสนุนกัน เป็นอาหารเสริมนะ เป็นอาหารเสริมนี่ก็แคปวี่วัน กัญชา สรรพคุณหลากหลาย รักษาโรคได้หลากหลายจริงๆ ไม่ต้องเชื่ออาตมา แต่อยากให้มาพิสูจน์แคปวี่วัน กัญชา ส่วนที่อยู่ข้างหน้าอาตมานี้คือกาแฟทีน่า เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเว้ย อาตมาจบสูงไปหน่อย ตอนเป็นเด็กอาตมาเป็น โยมพ่อโยมแม่ให้ไปเรียนหนังสือ อาตมาขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นู่น จบสูงไปหน่อย อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก แต่ก็พยายามอ่านให้ฟัง มาเป็นพระก็ดันมาเป็นพระนอกกรอบอีก จบสูงไปหน่อย ขออภัยโยม อ่านไม่ค่อยออก นี่ก็ ตรามาลีวัลย์ อันนี้มีภาษาไทยหน่อย เนี่ย สินค้าต่างๆเหล่านี้เป็นสินค้าที่ไม่มีตราฮาลาล ที่ชาวไทยพุทธเราก็สมควรสนับสนุนกันเองนะโยม แล้วก็ท่านรักษาได้หลากหลาย หลายโรคทีเดียว ไปดูมา โรคเบาหวาน โรคเอดส์ โรคมะเร็งก็รักษาได้ เป็นสินค้าที่เกิดจากมันสมองของคนไทย ดร.เอก วรรัตน์ ท่านเป็นผู้ทำวิจัยงานนี้ มี อย. พอแล้ว เดี๋ยวอาตมาจะวางเบอร์โทรให้ สำหรับพระสงฆ์ พระสงฆ์เนี่ย ที่เป็นโรคร้ายต่างๆ ที่หมอหลวงรักษาไม่หาย ก็ลองโทรไปสอบถาม ท่าน ดร.เอกดูนะ ท่านเอกดู ท่านฟรีอ่ะ ใจบุญ ท่านบริจาคให้คณะสงฆ์ไทยทั่วประเทศไทยฟรี โทรไปปรึกษาท่าน เดี๋ยวอาตมาจะวางเบอร์โทรให้ข้างบน โรคร้ายโรคต่างๆเนี่ย ที่หมอหลวงรักษาไม่หาย โทรไปปรึกษาท่านได้ สนับสนุนสินค้าไทยด้วยกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ต้องเชื่ออาตมา แต่อยากให้ไปพิสูจน์ความจริงด้วยตัวของท่านเอง เจริญพร